วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วแกบอกว่าอะไรไอ้พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ย ทำตัวเป็นอีแอบ นะเวลายกมือเนี่ยก็ยกมือพอถึงเวลาประชุมครม.ก็ นะหลบหน้าไม่ยอมมา ทำให้แผนเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายภาษีระหว่างประเทศ อะไรพิลล่งพิลล่าอะไรเนี่ย นะอ่าพิลล่าทูอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่รู้นะ นะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเสียหายพวกนี้เนี่ย นโยบายรัฐบาลแทนจะร่วมมือกันเบรก ถ้าเองไม่อยากจะอยู่ก็ยื่นใบลาออกมารัฐมนตรีอยากได้แต่แต่ไม่ให้ความร่วมมือ นี่นี่ครับนักวิชาการที่ชื่อทักษิณนะบางคนก็บอกเอ๊ะนักวิชาการก็น่าจะสอนเฉพาะให้ความรู้ให้ประสบการณ์หรือเปล่าแต่ท่านนายกเนี่ยแกบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนไม่อยากอยู่ก็ให้ลาออกไป นะบางคนก็บอกเอ๊ะแบบนี้ไม่น่าจะใช่นักวิชาการมันลักษณะเหมือนว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเขาตั้งคำถามนะเพราะว่าหรือเป็นนายกหรือเปล่าสามารถที่จะขับพรรคร่วมรัฐบาลออกได้ถ้าใครไม่พอใจก็ออกไป นะอันนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะผมก็ไม่รู้นะ ว่านักวิชาการอาจารย์ทักษิณเนี่ยแกจะยังไงก็สมัยนี้ก็ตีความกันไปครับ นะถูกตัดสิทธิทางการเมืองไม่ได้เป็นนายก นะแต่ก็เป็นพ่อนายกอ่าพ่อนายกไม่ถือว่าครอบงำนายกศาลเสริมท่านก็ตีความและกกตก็ตีความแล้วหลุดไปห้าร้อยกว่าคดี เพราะฉะนั้นใครที่ไปร้องเรียนอดีตนายกทักษิณก็เตรียมโดนเช็คบิล แกบอกแล้วไอ้พวกที่มาร้องเรียนผมเนี่ยมาร้องเรียนพรรคผมก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไอ้พวกนี้เตรียมโดนเช็คบิลก็คือโดนฟ้องกลับ นะข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็สิ่งที่ท่านนายกทักษิณท่านพูดนะผมก็เอามาขยายต่อ แต่ถ้าใครไปกลั่นแกล้งท่านนะสมมตินะผมว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยฟ้องกลับก็สมควรนะ เพราะว่าการกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าเขาร้องเรียนสุจริตก็อย่าไปฟ้องเขาเลยนะครับมันก็มีสองมุมสองอะไรต่างๆนะก็ว่ากันต่อไป นะครับนะอันนี้ก็นะอ่านะฮะนะครับก็ให้ความรู้กับอ่าพี่น้องประชาชนนะครับอ่านะครับอืมอ่าให้ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกันทุกวี่ทุกวันนะครับพี่น้องครับ สบายสบายพี่เดก็เอามาเล่าสู่กันฟังรายการเราเป็นรายการสร้างสรรค์ นะถ้าจะแซะอะไรก็แซะแต่ความงามอะไรที่หยาบคายเราไม่เอาอะไรไม่สร้างสรรค์เราไม่เอานะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับอืมนะฮะอืมนะครับ นะครับเอ่อนะครับได้ความรู้กันนะครับสบายๆนะครับ อ่ะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอ่ารายการเราสร้างสรรค์นะครับ <laughs> บางคนถามนักวิชาการแบบไหน ทำตัวเหมือนนายกนะขับไล่พรรคร่วมรัฐบาลไม่พอใจก็ออกไปก็ไม่รู้กันนะครับว่าเขายังไง เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่เจ้าของพรรคนะคุณทักษิณนะเขาแค่นักวิชาการ นะเราก็ไม่รู้ว่าอ่าสิ่งที่ท่านนายกทักษิณเนี่ยขึ้นเวทีแล้วพูดแบบนี้มันนักวิชาการหรือว่าเจ้าของพรรคแต่เราก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไปนะครับสบายๆกันนะครับพี่น้องครับอืมอ่า นะครับนะนะฮะอ่าว่ากันไปนะครับ นะครับให้ความรู้กันนะครับสบายๆนะครับ อ่าพูดเรื่องของแพงหน่อยครับทุกสถานีไม่อ่าอะไรรัฐมนตรีพาณิชย์ปล่อยของขึ้นราคารัฐมนตรีพาณิชย์น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยไหมของของแพงหมดเลยครับ ท่านรัฐมนตรีครับถ้าฟังอยู่นะครับท่านอยู่เพื่อไทยนะครับท่านไปดูหน่อยของมันแพงเหลือเกินครับ ไปดูหน่อยผมไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาท่านเลยนะครับคิดถึงท่านเลยครับของแพงมากพี่พี่น้องประชาชนเขาบอก แพงจริงๆครับ เออนะครับพี่น้องครับ อ่านะว่ากันไป เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่อง คดีการยิงกันที่ปราจีนบุรีมันก็มีความคืบหน้ามาตำรวจเขาบอกว่าเป็นการวางแผน ฆาตกรรมหรือวางแผนฆ่าฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็ว่ากันไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคดีที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขึ้นอยู่กับหลักฐานไม่ใช่ขึ้นอยู่กับน้ำน้ำลาย ไม่ว่าจะน้ำลายของใครก็แล้วแต่ ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กันเยอะแยะโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยครับนะก็เป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนั้นไอ้แบบนี้เขาเรียกว่ามโน นะครับนะการที่ว่าจะดำเนินคดีกับเจ็ดคนเนี่ย ที่ถูกกล่าวหานะครับเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าโดยไตร่ตรองเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเจ็ดคนเนี่ยไปแบ่งหน้าที่กันยังไงไปวางแผนไปสมคบคิดกันยังไงมีเจตนา ร่วมกันเจตนายังไงร่วมกันทำยังไงนะครับส่วนในที่ข่าวพวกบรรดาสำนักข่าวต่างๆนี้เขาเรียกว่าพวกมโน มโนเป็นแบบนั้นอันนั้นก็เป็นแบบนี้แบบนี้ก็เป็นแบบนั้นอันนี้เราฟังเพลินๆกันไปแต่นั่นไม่ใช่ความรู้ทางกฎหมาย ถ้าความรู้ทางกฎหมายต้องฟังพี่เดนะครับคือต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน ใครสั่งฆ่าใครแบ่งหน้าที่กันทำใครดูต้นทางใครยังไงต่าง การดำเนินคดีเจ็ดคนเอาติดคุกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะครับนะถึงแม้ท่าน ผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านบอกว่าพวกนี้ต้องวางแผนกันมาก่อนไต่ตอนไว้ก่อนไม่ใช่บันดาลโทสะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่ผมเชื่อมั่นตำรวจไทยเก่ง ถ้าตำรวจไทยจะทำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า นะครับนะเพราะฉะนั้นคดีอะไรเนี่ยดูใหญ่โตมโหฬารถึงเวลาไปยกฟ้อง นะครับออกข่าวใหญ่โตสุดท้ายยกฟ้องเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานมันต้องแน่น ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าใครสั่งฆ่าต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าใครอยู่ที่เกิดเหตุ นะใครรู้เห็นเป็นใจใครไม่ห้ามปรามใครมีส่วนร่วม นะครับการรับผิดมันก็ต้องมีทั้งผู้ใช้ ตัวการร่วมผู้สนับสนุน นะครับอ่าเนี่ยมันมีสามอย่างนะครับนะผู้ใช้ตัวการร่วมผู้สนับสนุนการต่อสู้เพื่อให้หลุดคดีนะครับพี่น้องครับพี่น้องฟังไว้เผื่อวันหน้าท่านตกเป็นผู้ต้องหาท่านจะได้หลุดคดีได้ นะครับนะ การที่เราจะหลุดคดีอาญาได้นะพี่น้องจำไว้เลยนะมีทั้งหมดห้าอย่างหนึ่งอ้างป้องกันตัวอ้างจำเป็นอ้างบันดาลโทสะ นะอ้างขาดเจตนาและอ้างสำคัญผิดพี่น้องจำพี่เดไว้ จดใส่กระดาษไว้แล้วติดไว้ในกระเป๋าตังค์พี่เดเขาบอกว่าเวลาเราทำผิด ถ้าเราอยากหลุดคดีเราต้องอ้างห้าอย่าง ห้าอย่างนี้นะครับ นะเป็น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 ข้ออ้างที่กฎหมายเขาบอกว่าคุณยกขึ้นอ้างได้ หนึ่งป้องกันตัว นะเขาจะยิงผมผมต้องยิงเขาอ้างจำเป็นถ้าผมไม่ไม่ยิงเขาอ่าเขาก็อาจจะทำร้ายอ่าพ่อแม่ผมหรืออะไรก็ว่าไปอันที่สามอ้างบันดาลโทสะเขาด่าพ่อด่าแม่ผมด่าผมเสียหายข่มเหงรังแกผมผมก็ต้องจัดการเรียกบันดาลโทสะอ้างขาดเจตนาเพราะไม่รู้ วันดีคืนดีเนี่ย นะมีคนอ่าเราเราไปเอาทรัพย์สินเข้ามาแต่เราไม่รู้คิดว่าเป็นของเราอะไรก็ว่าไปนะครับสำคัญผิดก็เหมือนกันเข้าใจผิดเข้าใจไปเองอันนี้ก็รอด นะครับนี่คือแนวทางต่างๆนะครับในการที่จะเอาตัวรอดเมื่อท่านทำผิดกฎหมายเป็นไงความรู้พี่เดเป็นไง นะให้ความรู้เต็มที่ นะครับนะทุกวันใครติดตามเนี่ยฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น นะ เอฟ ซี พี่เดนะหญ้าเยอะไปกินแล้วครับ ไม่เอาครับไม่ชอบกินหญ้า เอฟ ซี ผมนี่กินสเต็ก นะกินข้าวกันทุกคนนะทุกคนฉลาดไม่มีแล้วโทรมาจะโอนเงินโดนหลอกอะไรไม่มีนะครับ เอฟ ซี ผมฉลาดทุกคน นะครับเออฉลาดทุกคนเพราะว่าเราให้ความรู้กันทุกวันพี่น้องก็ทันเกณฑ์ทันการนะครับจุกรูจุกรูนะครับนะครับนะมีอะไรอยากถาม มาเลยค่ะอืมนะ ให้ความรู้กันทุกวันนะรายการพี่เดเนี่ยเอ่อใครชอบก็เข้ามานะได้ความรู้อ่ะ ไม่มีรายการไหนแล้วให้ความรู้อย่างนี้มีไม่เคยเห็นไหมมีแต่ตื่นขึ้นมาก็ไอ้นี่เลวไอ้นู่นชั่ว เลวหมดไอ้นี่ขายชาติไอ้นี่ขายแผ่นดินไอ้นี่โกงชาติไอ้นี่อะไรต่างเหลือให้คนพูดคนเดียวเนี่ยเป็นคนดี ไอ้รายการแบบนี้เราอย่าไปดูเลยตื่นขึ้นมาเลวหมดไอ้นี่ก็ชั่วไอ้นี่ก็ไม่ไหว เหลือกูคนเดียวครับคือคนจัดรายการนี่เป็นคนดีไอ้รายการพวกนี้ไม่ไหวแล้วอย่าไปยุ่งเลยเป็นสำนักข่าวไม่เคยไม่เคยมีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ใครเลย วันๆก็ไปขโมยคลิปเข้ามาดูดคลิปเข้ามา พอดูดมาเสร็จก็อ่าพาดหัวใส่ข้อความให้เขาเสียเสียหายหายไอ้พวกนี้ผิดกฎหมายหมด นะเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมายหมดดูดคลิปไป นะครับดูดเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เขียนเองเอาภาพคนนั้นมาประกบคนนี้ไอ้พวกนี้คือผิดกฎหมายหมดนะเพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายจากไอ้พวกสำนักข่าวปลอมไอ้สำนักข่าวไร้จรรยาบรรณพวกนี้ พี่น้องก็ปรึกษาทนายใกล้บ้านถ้าท่านเสียหายท่านก็ไปปรึกษาทนายท่านก็ฟ้องร้อง ได้ ทั้งพรบคอมตัดต่อภาพกระโดนมาตราสิบหก มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งก็เหมือนทุจริตหลอกลวงนำเข้าข้อมูลเท็จ นะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาต่างเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอ้างตัวเป็นสำนักข่าวทาง YouTube เยอะแยะเลย ไม่มีนักข่าวไม่เคยไปสัมภาษณ์ใครเลย วันๆก็ไปดูดคลิปมาดูดคลิปพี่เดย์บ้างคนนั้นคนนี้มาแล้วก็ไปเอาภาพคนนั้นคนนี้มาแล้วก็มาตัดต่อแล้วก็พาดหัวแล้วก็ด่าเขายอดไลค์ก็ได้ ทำมาหากินแบบนี้ทุกวัน แบบนี้มันไม่เรียกสำนักข่าวแล้วเขาเรียกเราเรียกไม่รู้เราเรียกว่าอะไร นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยใครโดนตัดภาพตัดอะไรต่างเนี่ยปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านและท่านก็ปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านแล้วก็ฟ้องร้องดำเนินคดี นะครับนะอย่างผมเนี่ยผมก็ดำเนินคดีไปแล้ว นะครับนะดำเนินคดีนะครับดำเนินคดีกับไอ้พวกอย่างเงี้ยอ้างตัวเป็นสำนักข่าว นะมีคำว่านิวบ้างอะไรบ้างไอ้พวกนี้ไม่ใช่ครับนักข่าวถ้าเป็นสำนักข่าวก็ต้องส่งคนไปสัมภาษณ์ไปหาข้อมูลไอ้นี่ไปดูคลิปเข้ามา แล้วก็เอาภาพนั้นภาพนี้มาชนกันแล้วก็ด่าเขาแล้วก็ได้คลิปพวกนี้ดำเนินคดีหมดพี่เดดำเนินคดีไปหลายช่องแล้ว นะครับลูกความของพี่เดก็ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายเนี่ยไปปรึกษาทนายใกล้บ้านท่าน นะถ้าทนายเขาบอกว่าเข้าองค์ประกอบก็ฟ้องร้องเลยเยอะแยะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สำนักข่าว มันเอาชื่อคำว่าข่าวมาหากิน มันไม่เคยไปสัมภาษณ์ใครเลยมันด่าเขาอย่างเดียว นะครับแล้วที่ผ่านมานี่ก็ผมก็ฟ้องร้องผู้ประกาศข่าวก็จำคุกไปรอการลงโทษ นะผมซักถามว่าคุณเคยคุณเคยไปสัมภาษณ์เขาไม่เคยอ้าวแล้วคุณเอามาเขียนได้ไงก็เขียนเองอ่ะคุณจะดูอ่ะ นะพวกนี้ต้องต้องฟ้องร้องดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างถ้าท่านเสียหายนะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกไม่มีคุณธรรมศีลธรรม นะจัดให้หนักปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านเราไปดูนะถ้าใครเสียหายนะหรือบางคนบางทีเขาถูกกล่าวหาปุ๊บเนี่ยก็ไอ้ไอ้สำนักข่าวบางที่ก็พิพากษาให้เขาเป็นคนผิดไปเลยเขาแค่โดนแจ้งความถูกกล่าวหายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดแบบนี้ก็เยอะเพราะนั้นใครได้รับความเสียหายจากการนำเสนอข่าวนี่ก็ไปปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านว่าเอ้ยแบบนั้นเป็นการกระทำละเมิดไหมหมิ่นประมาทไหม นะนะครับใส่ความหรือเปล่า นะครับนะครับได้เลยนะครับอ่านะฮะนะครับอ่านะครับ จากออสเตรเลียคุณทนายมาเที่ยวบ้างนะได้ได้ได้ นะอ่ารีสอร์ทดังจะรอดไหมนะรีสอร์ทดังนะที่นะที่เขาบอกบุกรุกที่สปกนะผมดูเงียบเงียบไปแล้ว พอเงียบเสร็จก็ตกลงกันได้พอตกลงกันได้ก็ไป ก็จบกันไปใครจะบุกรุกอะไรก็เหมือนเดิม นะอะไรจะไปเชื่ออะไรกันนักการเมืองประเทศไทย นะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายต้องทำยังไงก็ต้องยึดทรัพย์นะครับต้องฟ้องต้องยึดทรัพย์ปล่อยเฉยๆไม่ได้ นะครับลูกหนี้รายไหนไม่มีไม่หนีไม่จ่ายก็ต้องยึดทรัพย์นะครับ